โปรโมชั่นนะคะ ซื้อกรง2ใบในราคาพิเศษ ตอนนี้นะคะ มาสดๆร้อนๆแล้วก็จัดโปรโมชั่นสำหรับซื้อเซ็ตคู่มีแค่ 10 เซตเท่านั้น ตัวนี้นะคะเป็นกรงสำหรับใส่นกชมพูสวนนะคะ ดีไซน์ก็คล้ายๆกรงนกประหลอด หัวกลึงนะคะ ซีกไม้ไผ่นะคะ ประตูเปิดง่าย แล้วก็ฐานรากแข็งแรงนะคะ สวยงามมากมายเลยสูงประมาณขนาดสูงประมาณ 20 เซนกว่าๆนะคะ แข็งแรง ปกติแล้วเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยนะคะ เราขายอยู่ที่ใบละ คนที่ซื้อไปแล้วเนาะอย่าเสียใจ 300 บาทนะคะ ซื้อ 2 ใบก็ 600 กว่าบาท ค่าจัดส่งอีกรวมอีก โอ้โห บานปลาย วันนี้นะคะเรามาจัดเป็นเซตคู่เป็นเซตโปรโมชั่นเลยนะคะ ให้สำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ โปรโมชั่น 2 ใบเพียง 389 บาท แล้วที่สำคัญนะคะ ฟรีถ้วยน้ำจำนวน 4 ใบ ให้กับลูกค้า P&A ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจนะคะ เซ็ตคู่ถูกกว่านี้รีบทักมาที่ Line ID PA_petshop นะคะ หรือโทร 092-262-8457 นะคะ แล้วแจกฟรีถ้วยใส่อาหารจำนวน 4 ใบ นะคะ ซื้อคู่ย้ำ 389 บาท จากมูลค่า 600 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบทักชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ PA Petshop นะคะ สวัสดีค่ะ